อ๋อมสกาวใจตั้งคำถามทำไมเหตุการณ์ หก ตุลา สิบเก้า ถึงไม่มีในแบบเรียน อ๋อมสกาวใจนักแสดงชื่อดังโพสต์ข้อความผ่าน ไอ จี ระบุว่า สี่สิบห้า ปี หก ตุลาในวันนั้นอ๋อมอายุเกือบ สอง เดือน เริ่มรู้จัก สิบสี่ และ หก ตุลาเอาจริงก็ตอนเรียนจบ เราไม่เคยรู้เรื่องนี้ในหนังสือเรียนเลย มารู้เรื่องมากขึ้นก็ตอนมี Google และตามหาหนังสือที่เกี่ยวข้องมาอ่าน และเรียนรู้จนถึงวันนี้ ก็ยังคงหาคำตอบตอนจบไม่ได้ ศรัทธาผู้ใหญ่และอาจารย์หลายท่าน ที่ยังคงยึดมั่นในอุดมการณ์ แปลกใจผู้ใหญ่ที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นอุดมการณ์เปลี่ยนไป สงสัยทำไมเหตุการณ์นี้ถึงไม่ถูกหยิบยกมาพูดในที่สาธารณะ และทำให้จบในกระบวนการ ข้องใจว่าทำไมถึงพยายามทำให้เหตุการณ์นี้ถูกลืม มีคำถามว่าทำไมเหตุการณ์นี้ถึงไม่มีในแบบเรียน ดังเช่นอาจารย์ท่านหนึ่งได้กล่าวไว้ เหตุการณ์นี้ยังคงเป็นแผลสดเพราะมันเป็นอดีตที่ยังปิดตัวลงไม่ได้ ด้วยความเคารพค่ะ พร้อมแคปชั่นว่า อ๋อมก็ยังคงศึกษาเรื่องราวต่อไปนี้ เพราะในมุมหนึ่งอ๋อมเข้าใจว่าถ้าเหตุการณ์นี้ได้ถูกคลี่คลายอย่างถูกต้องแล้ว วันนั้นจะส่งผลต่อประชาธิปไตยในบ้านเรา ขอแสดงความเสียใจต่อครอบครัวทุกท่านที่สูญเสียคนที่รักในเหตุการณ์นี้ อ๋อมสกาวใจพูลสวัสดิ์นักแสดง